ขอฝากอันน้ำมกน้ำใจไปหาพี่น้องทางภาคอีสานนี่เด้อคันอยากได้อยากมีอยากมีกินพ่ออยู่พ่อกินกะเฮ็ดคือยายรุ่นนี่แหละ
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้เจอกันคือเก่าค่ะ กับผู้จัดการแวะคนสวยค่ะมื้อนี้ค่ะ ผู้จัดการอยู่ไกลนิดนึงค่ะ พี่น้องพิกัดมื้อนี้ค่ะ อยู่บ้านเพชรเจริญค่ะตำบลตาหลังในค่ะอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดสระแก้วค่ะ พี่น้องมื้อนี้แวะมาเยี่ยมเยียนคุณยายค่ะ คุณยายรุ่นทีขาวค่ะ อายุ แปดสิบเจ็ด ปีค่ะ พี่น้องปลูกผักหอมเปขายค่ะอ่าปลูกผักหอมเปขายประมาณ สามสี่ ไร่เลยค่ะพี่น้องงามงามผักคุณยายค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปคุยกับคุณยายเนาะค่ะเนาะคุณยายน่ารักมากๆเลยค่ะ พี่น้องไปกันเลยจ้าค่ะผักคุณยายนะคะ คุณยายรุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณยายคะปีนี้อายุเท่าใดก็ค่ะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดปี
เจ็ดสิบเจ็ดป
อู้คุณยายยังแข็งแรงอยู่เนาะค่ะ
ี จ้า
เออเฮ็ดจังไดจึงได้มาปลูกผักหอมเปขายค่ะ คุณยาย
กะเฮ็ดมาเรื่อยๆพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำหรือพอได้ใช้ในครอบครัวแหละเฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะสองสามปีแล้ว
อืม สองสามปีแล้วบ่ค่ะคุณแม่
จ้า
อืมปลูกยากบ่ค่ะแม่
กะว่าให้ยากก็ยากแต่ว่ามันครบสามเดือนจังได้จังได้เก็บจังได้ถอน
อืมบัดนี้เวลาเราเตรียมดินนี่แม่เราเราเฮ็ดจั่งใดคะเราเอาเมล็ดมันมาหว่านหรือว่าเราเอารากเอาต้นมันมามาเหน็บลงค่ะหรือจั่งใด
จ้าเมล็ดมาหว่านเลย
โอ้เอาเมล็ดเลยบ่ค่ะ
เออ เมล็ดตัวเองนี่แหละ
เมล็ดนี่ก็คือมาจากสวนเราเอง
จ้า
ปลูกอ๋อส่วนหนึ่งก็คือปลูกเอาไว้เม็ดมันบ่ค่ะเอาไว้เอาไว้เอาผลเอ่อเม็ดมันเนาะค่ะเนาะผลอันนี้เนาะอืมแม่คะแล้วแม่ขายส่งส่งทางใดแหน่คะแม่
จ้า จ้า มีพ่อค้าเขามารับเอา
อู้ส่งพ่อค้าพู้นน่ะ
ส่งพ่อค้าเออนี่เขาก็มาตอนเช้าเขามาเอาตอนเย็นเขามาเอา
โอ
มีส้องเจ้า
แม่แล้วส่งจั่งใดคะนี่
ส่งหน้าบ้านนี่แหละ
บ่ค่ะหมายถึงว่าอั่นผักหอมเปนี่ส่งกิโลละเท่าใดคะแม่
ถุงหนึ่งห้าโล
อ๋อ
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยแปดสิบถุงหนึ่งห้าโลบ่คะแม่
จ้า
อ๋อแม่คะแล้วที่เป็นมัดๆจั่งซี้คือถึงกิโลอยู่บ่คะแม่หรือว่าครึ่งหนึ่งค่ะ
บ่ครึ่งโล
โอ้พี่น้องครึ่งกิโลค่ะ
อืม
โอ้หลายเนาะค่ะโอ้แม่แต่เพิ่นสมบูรณ์แรงเนาะค่ะแม่
จ้า ผักผักผักมันบ่ยาวมันก็เลยกำใหญ่
อ๋อ
<laughs>
แม่คะแล้วเราใส่ปุ๋ยหยังค่ะเพิ่นคือสมบูรณ์ขนาดนี้ค่ะแม่
ใส่ปุ๋ยยืดแน่ก็ใส่ปุ๋ยเคมีแน่
อืม
ปุ๋ยหมักเจ้าของแน่ใส่ละผสมกันหลายอย่างอยู่
อืมผสมกันหลายอย่างเนาะค่ะแม่อืมแม่เฮ็ดมาสองสามปีแล้วเนาะค่ะแม่เนาะ
อืม จ้า
รายได้ดีดีบ่คะแม่
ก็ก็พอได้อยู่คันผักมีราคาเออก็พอได้ใส่อยู่เหลือใส่ก็เหลือกินเหลือทานทานกับไข่อยู่
โอ้ โอ้ แม่คะแต่ไอ้พวกที่เด็ดๆออกม่วนนี่แล้วม่วนนั้นเฮ็ดจั่งใดคะแม่นั่น
เด็ดออกม้วนนี่ก็เอาไปให้ปลาเอาเอาไปหอยเอาไปงัวใบมันนั่นนะบ่ได้กินดอก
ไปให้ปลาให้ไปให้งัวบ่คะแม่
เออให้งัวให้หอย
บักหอยหมายถึงเอาบักให้บักหอยเชอรี่หรือว่าบักหอยหยังแม่
จ้าหอยสาลีนี่แหละจ้า
เอาบักหอยหอยมันสิบ่เนื้อหอมบ่บาดนี้
มันก็สิหอมอยู่ตัว <laughs> เจ้าเจ้าของเพิ่นกินเพิ่นว่าโน้ยหวานแซ่บคักว่าซั่น้
<laughs> โอ เอาไปให้บักหอยเชอรี่กิน
จ้า
มันกินดีบ่แม่
จิว่ากินดีให้ยังมื้อแลงมื้อเช้าเกลี้ยงตับ
โอ้ผักหอมเป
กินดีเออ
โอ้หนูเราแต่รู้ว่าบักหอยเชอรี่มักบักหอมเปเอ่อผักหอมเปเนาะค่ะแม่
ผักแนวอื่นก็กินอยู่แต่ว่ามันนานเบิดมันนานได้กินอันนี้มันอ่อนลูกอันนี้มันอ่อนมันก็เลยกินหมดง่ายแต่ว่าก็โตเร็ว
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ แม่บัดนี้ ค่ะแม่บัดนี้ได้ส่งนี่มื้อมื้อละจักถุงค่ะแม่
บางมื้อก็สิบถุงบางมื้อก็สิบสองถุงแล้วแต่ พ่อค้าเขาเขาสั่ง
อืมสิบถุงนี่ถุงละร้อยแปดสิบก็พันแปดแหละ
เออ จ้า
โอ้
แล้วแต่พ่อค้าเขาว่า
รายได้ดีเนาะค่ะ อืมๆ
มื้อนี้เอาสิบถุงหรือยี่สิบถุงสิก็เฮ็ดให้เขาจังซี่นะ
โอ้โอ้แม่ถ้าแม่นสั่งทุกมื้อจั่งซี้ก็เหลือเฟือแล้วเดะค่ะแม่
ก็พอได้อยู่ลูกว่าคันได้เฮ็ดก็พอได้อยู่จักว่าเฮ็ดเฮ็ด
เออ
เฮ็ดจุนเจือกันไว้ล่ะ คันได้เฮ็ดแล้วก็บ่ได้บ่ได้เซาง่ายดอก
ค่ะ
อืม
อืม แม่คะแล้วสุขภาพนี่ไหวบ่คะแม่เมื่อยบ่
ก็ ธรรมดา
โอ
เออแต่ว่าเดินไปมันนั่นคอม
้ โอ้หลังค่อม
มันก็ต้องใส่จะใส่ไม้ อาศัยไม้เดินไป
โอ้แต่บ่เป็นอุปสรรคเลย
บ่บ่ทันเป็นหยัง
โอ้
ได้มาอยู่นี่ได้ หก ห้าสิบแปดปีนี่มาอยู่วังน้ำเย็นนี่
โอ
บ่ทันได้ไปโรงพยาบาลจักเที่ย
้ ห้าสิบแปดปีบ่ทันได้ไปโรงบาลจักเทื่อ
จ้าสาธุ
โอ้ยค่ะคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนี่ล่ะค่ะเขาว่ามีหยังเฮ็ดก็คือจั่งพอพออยู่เพิ่นว่าเนาะค่ะแม่เนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
เป็นบุญอยู่ค่ะ อืมอืม อืม
แต่ถ้านอนกินอยู่ซื่อๆนี่เป็นนั่นเป็นนี่เพิ่นว่าเนาะแม่
จ้า
อ่าก็ส่ำได้ออกกำลังกาย
แม่มันคนขยันมาแต่ใดนะ
โอ้ยค่ะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อโอ้
<laughs> เออ สาธุ
โอ้นี่ล่ะค่ะ
ลูกเต้าก็คือกันหลาย
อืมเนี่ยค่ะพี่น้องนี่เศษที่เพิ่นเด็ดออกเด้อค่ะเด้อจากไอ้ นี่ค่ะ จากลำต้นเพิ่นนี่เนาะค่ะแม่เนาะใบที่เพิ่นบ่งามบ่สมบูรณ์เนาะค่ะ
จ้า
อ่าเพิ่นก็จะเด็ดออกแล้วก็จะไปให้บักหอยเชอรี่กินแล้วก็ให้งัวเนาะค่ะ
จ้า
โอ้หลายแรงเนาะค่ะแม่นี่โอ
หลาย้
ปลูกสามสี่ไร่ว่าซั่นค่ะก็มีลูกเฮ็ดซอยเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
โอ้คุณแม่สุดยอดเลยค่ะอายุแปดสิบเจ็ดปี อ่า ลองลองลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่น่าน่าสนใจอยู่ค่ะ
อืม
อ่าค่ะคุณแม่คะมื้อนี้อยากให้คุณแม่ฝากหยังถึงคนที่เบิ่งคลิปนี้นะคะแม่
เออ อันขอฝาก อันน้ำมกน้ำใจไป หาพี่น้องทั้งภาคอีสานนี่เด้อ คันอยากได้อยาก มีอยากมีกินพ่ออยู่พ่อกินกะเฮ็ดคือยายรุ่นนี่แหละเออ เออก็อยากให้มี ความโศกความเศร้าอย่าให้มีโรคมีภัยให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งครอบครัวและทั้งผู้มาหาผู้ผู้มาหาลูกมาหาแม่นี่แหละเออ แค่นี้แหละลูกบอกว่าเป็นบันไดดอก
ฝนตกแล้วค่ะฝนตกฟ้าเหลื่อมแมบๆแล้วสันเอ่อมื้อนี้ผู้จัดการขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะ คุณแม่คะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะที่
จ้าสาธุ
อืม ค่ะ ที่ให้
ลูก
ชมชมชม
ลูกก็เหมือนกันนั่นแหละเอ้ลูกก็เหมือนกันอายุยืนคือแม่นี่เด้อ
ค่ะแม่ ค่ะ ตื่นตื่นฝาห้องนิดนึงค่ะคุณแม่
จ้า
ค่ะจังได๋มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
จ้า
อ่า ขอบคุณค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูก